วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกแทนพระองค์ณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์สงครามเหลืองทองคำ ประธานกรรมการแผนกสัตวแพทยศาสตร์ มูลนิธิอานันทมหิดล และรองศาสตราจารย์สมชัย พงษ์จันยากุล กรรมการและเลขานุการแผนกสัตวแพทยศาสตร์ นำสัตวแพทย์หญิงวรญาณีธรรมธร ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดล แผนกสัตวแพทยศาสตร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาโรคปลาและชีววิทยาปลา จากมหาวิทยาลัยลูทวิช มักซีลีอานแห่งมิวนิก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา